สวัสดีครับ ผมบอลนาฬิกาหายากนะครับผม
สวัสดีครับผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
ถ้าเรามานั่งชิวๆอย่างนี้
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นเรื่องนั่งคุย
ใช่ครับ
นะครับ นั่งคุยแบบสบายๆนะครับ
ถูกต้องฮะ
วันนี้เรามาพบกันใน EP
31
31 แล้วนะฮะ
ครับ
ผ่านไป ประมาณ 30 กว่า EP ที่ผ่านมาเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆ
ครับ
คงจะได้รู้จักเรา
พอสมควรแล้ว
กันบ้างแล้วได้ดูการแนะนำนะครับ
ครับ
นาฬิกาประวัติ
ข้อมูลความรู้ต่างๆครับ
มานะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในหัวข้อนะครับ ของฟรีมีในโลกบอลใช้คำว่าโครงการ2
โครงการ2มีอะไรฮะ
โครงการ2เนี่ยนะฮะผมกับพี่เอเนี่ยคุยกันแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆ
ครับ
คือที่เป็นสมาชิก
อ่า
ของเราเนี่ย
อ่าครับ
ที่อยากจะเรียนรู้
อืม
นาฬิกาโรเล็ก
ครับ
ผมกับพี่เอจะสอนให้ชนิดที่ว่าไม่เป็นไม่ต้องกลับบ้าน
อืม
นะฮะ
ต้องให้กันอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจะย่นเวลา
ครับ
จากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา 10 กว่าปีเกือบ 20 ปี
ครับ ครับ อืม ครับ
จะมาให้เหลือ
4 ชั่วโมงครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าภายในวันนะฮะภายในวัน
3-4 ชั่วโมง ครับพี่เอ เดี๋ยวเรานัดกัน
ครับ
นะครับหัวข้อที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือจะสอนหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับการดูแท้ปลอมของตัวเรือน
อ่า
ใบรับประกันแท้ปลอม
ครับ
นะฮะมาแบบว่าแล้วก็นาฬิกาที่เราจะเอามาให้ ดูกันเนี่ยก็เป็นนาฬิกาจริงๆนะครับเป็นเรือนจริงที่จะมาลองดูกันนะครับทั้งการขึ้นลานการดูจุดจ่ายตังค์การดูจุดไหนดูยังไงอะไรดูยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำการไล่ยุคของนาฬิกาเลย
ครับ อืมเป็นเรือนจริงเลย ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ของโรเล็กเนี่ยตั้งแต่ยุค 50 60 70 80 90 2000 ถึง 2020 แบ่งความสำคัญของแต่ละยุค
ครับ อ่า แต่ละยุค ครับผม
ให้เข้าใจนะฮะ
ครับ
นาฬิกาเนี่ยเราเล่นกันตัวไหนบ้าง
อืม
เห็นไหมเราเล่นกันตัวไหนบ้างตัวไหนนิยม
ครับ
คือจะเป็นระดับนะครับพี่เอระดับความนิยม
ครับ อ่า
คือตัวนิยม
ครับ
แล้วเราไล่ระดับลงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม ครับ
ครับพี่เอครับผม
ให้ดูแบบละเอียดเลย
เราจะให้ดูกันอย่างละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับพี่เอแต่ว่า
ครับผมจุดประสงค์เนี่ยก็เหมือนเราอยากจะ ถ่ายทอดทายาท
ถ่ายทอดทายาทอสูร
ครับ
ต้องการจะถ่ายทอดทายาทละเพราะว่า
ครับ
มีพี่ๆน้องๆบอก
ครับ
มาว่าเอ้ย
อ่า
รับสอนไหมรับอะไรไหม
ครับ
ก็ในคอร์สแรกของผมกับพี่เอเนี่ย
อืม
ผมจะรับ5คน
ห้าท่านเลย
5 ท่านคือสอนฟรีแบบใกล้ชิด
ครับผม ครับ
เรียกว่าตัวต่อตัวเลย
จับปากกาเลยฮะ
เหมือนจับมือเลยนะฮะแต่ว่าบอลขอคอร์สแรกเนี่ยนะฮะบอลขอมีกฎของบอลนิดนึง
จับปากกาเขียนเลยครับ ครับ ครับ
คือท่านที่จะสมัครเข้ามาเนี่ยท่านต้องมีคือเป็นนาฬิกาโรเล็กของท่านเองแล้ว
อืม ครับ
1 เรือน
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่เอ
อ่า
เพราะว่าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่มาเนี่ยพอที่จะมีพื้นฐานมาบ้าง
อืมครับผมใช่
มีโรเล็กเอารุ่นไหนก็ได้นะที่เป็นโรเล็ก1เรือน
ครับ อ่าครับ
แล้วพี่ๆเพื่อนๆก็สนใจที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ครับ
ที่ผมกับพี่เอเนี่ยจะถ่ายทอดให้แบบไม่มีกั๊ก
อืม อ่า ใช่ ครับ
ดีไหมคะพี่เอ
ดีสิครับ
ต่อไปเมื่อท่านมีโรเล็กแล้วนะฮะกติกาง่ายแสนง่ายครับพี่เอก็คือ1เนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ท่าน capture
ครับ
ว่าท่านได้กดถูกใจ
อืม
เพจเราแล้ว
ใช่ครับ
เพจเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก
ก็คือ capture
ครับ
ตรงที่ท่านถูกใจแล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือท่านกดติดตาม
ครับ
YouTube
ช่อง YouTube ครับ
นะฮะ ช่อง YouTube ของเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก Channel
ท่านกดติดตาม2ช่องทางนี้แล้วก็
ครับ
capture มานะครับแล้วก็ส่ง
ครับ
มาหาเราทาง Line OA
ครับ ใช่ครับ
นะครับ Line OA เราชื่อว่า
แลวอต
แอดมีแอด
แอดข้างหน้า
มีแอดแลวอสนะครับส่งมาเท่านั้นแหละแต่ว่าคอร์สเนี้ยผมตกลงกับพี่เอว่าผมจะเริ่มสอนในช่วง
ครับ ครับผม ครับ อ่าครับ
นะครับเทปนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะได้ออกวันไหนท่านก็สมัครมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราแอดมินเนี่ยก็จะนัดอีกทีหนึ่งว่า
ครับผม ครับ ครับ
พร้อมกันทุกท่านหรือเปล่าใน5ท่าน
อ่าใช่เดี๋ยวเรากำหนดวันที่ดูแล้วลงตัวที่สุดอะ
นะครับ ที่ดูแล้วลงตัวแต่ว่า
ครับ
จะอยู่ในช่วงกลางเดือนยื่นมาสมัครได้เลยนะฮะผมก็จะให้ตามคิว
กลางเดือน ครับ ครับ
นะครับถ้าเข้ากฎเกณฑ์คือ
ครับ
1มีนาฬิกาโรเล็กเป็นของตัวเอง 1ท่านแล้วใส่มาด้วย
ของตัวเองหนึ่งเรือนอย่างน้อยครับอ่าครับ
นะครับ2เนี่ยมีความประสงค์ที่จะเรียนรู้
อืมอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริงแล้วก็ 3เนี่ย
ครับ
พี่ว่างในช่วง ถ้าท่านครบองค์ประกอบ3อันนี้ผมกับพี่เอยินดีจะถ่ายทอดประสบการณ์ทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ให้ฟรีนะฮะ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็
ไม่มีเลยครับ
ทุกจุดที่มันเป็น เราคิดว่ามันสำคัญเกี่ยวกับคือนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นการดูแท้ปลอมหลักๆเนอะการดูใบประกันแล้วก็ประวัติ
ครับ อ่า ประวัติ
ทุกอย่าง
อ่าครับผมความเป็นมาครับผม
การเปลี่ยนแปลงของพรายน้ำแน่นอนพี่เอการเปลี่ยนแปลงของพรายน้ำทีเทียม
ครับ ครับ
LumiNova Super-LumiNova การเปลี่ยนแปลงของกระจกเลเซอร์
ครับ อ่า ครับ
นะครับใบประกันกระดาษแท้ปลอมการแข็งแท้ปลอมแล้วก็มีจุดดูยังไงที่พี่ๆเพื่อนๆหลังจากจบคอร์สเนี้ยผมเชื่อว่าสามารถซื้อนาฬิกาได้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องไปถามใครหรือว่า
เนี่ยแหละคือวัตถุประสงค์หลักของเราเลยฮะ
ครับ หรือว่าได้ความรู้ไปแล้ว
ครับ
อาจจะไปสอน
อ่า
เพื่อนกันต่อได้
ใช่ครับ
นี่แหละฮะอันนี้คือโครงการที่1 ที่เราตั้งใจจะมอบให้นะครับแทนคำขอบคุณที่เหมือนกับติดตาม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเป็นแฟนเพจเราหรือว่าติดตามช่อง
ฮะ
YouTube หรือว่าพิมพ์ให้กำลังใจเรามานะครับแล้วก็มีท่านที่อยากจะเข้ามาเรียนเนี่ยผมก็จัดคอร์สแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยผมขอรับแค่5 ท่านแรก
ครับผม ครับ ครับ ห้าท่าน ครับ
นะครับแต่ว่าผมจะมีสำรอง
สำรองอีกสาม
อีก3 ท่าน
ครับผม
ซึ่ง3ท่านเนี้ย
อ่า
ถ้าสมมุติว่า1ใน
ไม่มีใครสละสิทธิ์เลย
5ไม่มีใครสละสิทธิ์นะ3 ท่านนี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษในคอร์สต่อไปก่อน
ครับ ในโครงการต่อไปครับ
ซึ่งผมก็ ในโครงการต่อไปผมถ้ามีสิทธิพิเศษใดๆผมก็จะถามก่อนว่าพี่สะดวกไหมสะดวกไหมเป็นสิทธิ์แรก
อ่า ครับ อ่า
แต่ว่าพี่5ท่านสมมตินัดวันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมมุติว่าเรานัดวันที่15 ทุกท่านยืนยันแล้วว่าว่าง10วันที่15 คือ6โมงถึง4ทุ่มแน่นอนสมมุตินะฮะ
ครับผม ครับ อ่าครับ
แล้วถ้าท่านไม่มา
อืม
ผมก็จะเหมือนกับว่า เรียก ตามคิวคือ6 7 8 สำรอง3ท่านมาแทนแต่ท่านที่ไม่มาเนี่ยถ้าไม่สามารถแจ้งเหตุผลที่
ครับ อ่า ครับ ครับ
สมเหตุสมผลได้เนี่ย
อืม
ผมก็อาจจะแบนไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมหรือไม่ได้
ครับ
ก็จะเหมือนกับผิดสัญญาเราอะเพราะว่าเราต้องการ5ท่านแล้วก็
ครับ ตัดสิทธิ์อะฮะ <laughs> ครับ ครับ
ท่านเป็น1ใน5ที่ท่านสมัครมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเราเต็มที่และเราจริงใจจริงๆที่เราจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นให้นะครับรวมทั้งนาฬิกาวินเทจด้วยที่ผมถนัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาวินเทจของสะสมส่วนตัว
ครับ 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 อ่า ครับ
นะครับเอามาให้ทาบเอามาให้ถ่ายรูปเอามาให้ดูสายเดี๋ยวผมจะคัดเจ๋งๆมาเลยสัก
อืม ครับ
3-4 เรือนนะครับแล้วก็ modern watch นะครับ modern watch ไม่ว่าจะเป็นขอบฟิล์มครับพี่เอ
<laughs> ครับ ครับ อืม อ่าครับ
ขอบฟิล์ม semi vintage นะครับขอบฟิล์มตัวหายากๆก่อนเลิกผลิตที่พี่เอค่อนข้างที่จะถนัด
อ่า ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกายุคใหม่ก็คือตัวขอบเซรามิกทั้งหลาย
อ่า ครับ
นะครับ sub date no date เข็มเขียว Batman Hulk เดี๋ยวได้ดูตัวเป็นๆกัน
อืม ครับ ครับ
ลองทาบได้เลยถ่ายรูปได้เลยนะครับขึ้นลานได้เลยหมุนขอบได้เลยขยับสายได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันจุดจ่ายตังค์
อ่า ใช่ฮะ ครับ ครับ อืม
ว่าเรามีวิธีดูตรงไหนล่ะ
ครับ
นะฮะเราสามารถที่จะแยก ทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำการเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
ยุคของนาฬิกา
ครับ
พอพี่ๆเข้าใจยุคของนาฬิกาแล้วแล้วก็ทราบการเปลี่ยนแปลงแล้วว่านาฬิกาตัวนี้เปลี่ยนแปลงที่ยุคไหน
ครับ อ่า ไปอะไรยุคอะไรซีรีส์อะไร
แล้วมันจะต่อไปมันจะเล่นนาฬิกาง่ายนะฮะ
มันจะง่ายฮะ
มันจะง่ายมากเลยนะฮะ
ก็คือเหมือนปูพื้นฐานกันใหม่เลย
เดี๋ยวเราปูพื้นฐาน
ปูพื้นฐานเริ่มกันเลยครับ
ใหม่เลย แต่ว่าขอให้พี่ๆเนี่ยเพียงแค่พอมีประสบการณ์ในการ
ครับ
ซื้อขายแล้วมีนาฬิกาโรเล็กเรือนแรกแล้วเพราะว่า
อืม ใช่ ครับ
พี่ๆที่มาทั้ง5ท่านเนี่ย
ครับ
ได้เหมือนกับว่าได้ทันกันพี่เห็นไหม
ถูกต้องฮะ
ได้ทันกันเพราะว่า
ครับ
ถ้าสมมติท่านยังไม่เคยมีนาฬิกาเป็นของตัวเองเลยยังไม่เคยซื้อยังไม่เคยมันก็อาจจะไม่ได้ทันท่านอื่น
ครับ อ่า ครับ ลำบากเลยฮะ
แล้วก็
ครับ
ผมเพิ่งเป็นโครงการแรกเนี่ยผมก็อาจจะสอนยากแต่ว่าถ้าพี่เอเคยมีเป็น Datejust รุ่นเก่าแล้วหรือมีฟิล์มแล้วหรือมีอะไรแล้วขอเป็น
ใช่ ครับ อ่าอะไรก็ได้ครับ
Rolex หรือเป็นของท่านเองเนี่ยหรือว่าท่านมีความรู้
ครับ
step หนึ่งแต่ท่านไม่มีแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เพื่อนมี
อืม อ่าครับ
อาจจะไปขอยืมมา
อ่า
แล้วก็ใส่มาแต่ขอให้ใส่มานะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ได้มาสอนนาฬิกาท่านนี่แหละ
ครับ อ่าครับ ครับ
เป็นเรือนครูอีกเรือนนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูของเราแล้วก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
สอนกันแบบเหมือนกับเรียกว่าตัวต่อตัวเลยประกบเลย
อ่าใกล้ชิดเลยฮะ
แบบใกล้ชิดไม่เข้าใจอะไรถามได้
ครับ ถาม ได้ทันทีเลย
มีคำตอบฮะแล้วก็มาจับเรือนจริงกันเดี๋ยวมาดูนาฬิกาตั้งแต่ยุคที่ผมมีคือ50
ครับ ครับ อืม
60 70 80 90 2000ถึง 2020นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับพี่เอ
ครับ ครับผม
พี่เอมีอะไรที่จะเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ EP 31ไหมฮะเราต้องการที่จะสร้างทายาทอสูรไว้
ใช่
แล้วเดี๋ยว
ครับผม
สิ่งที่เราสอนให้พี่นั้น
ครับ
ก็อยากให้พี่ๆเนี่ยไปถ่ายทอดให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันด้วย
ครับผม
นะครับมันได้แบบเล่นนาฬิกากันแบบถูกหลักในวงกว้างพี่เอเชิญเสริมครับผม
ครับผม ก็ต้องขอบอกเลยว่าไม่มีใครที่จะมอบ อะไรแบบเนี้ยให้พี่ง่ายๆนะ
ครับพี่
เพราะมันก็เหมือนเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับพี่
ส่วนใหญ่เขาจะหวงกัน
ครับแต่เราตั้งใจที่จะมอบให้แล้วก็มอบให้แบบฟรีๆไม่มีคิดค่าคอร์สไม่มีคิด
ครับ ครับ ไม่มีฮะ
ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ได้มาหวังผลตอบแทนอะไรจากพี่ด้วยฮะ
ใช่ฮะเราหวังแค่เพียงพี่ได้ความรู้ไป
ครับ
พี่สามารถที่จะซื้อนาฬิกาเองได้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเรียกใครมาดู
ครับ
และพี่มีความรู้ที่ดีแล้วถ้าเพื่อนพี่ถาม
อ่า
หรือคนใกล้ตัวถามเราก็สามารถที่จะมอบความรู้นั้นนะฮะต่อไปได้
ครับ ครับ
เนี่ยแหละฮะอันนี้คือความตั้งใจที่เราต้องการจะให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย
ครับ อืม
ได้สิ่งเหล่านั้นไปนะฮะได้สิ่งเหล่านั้นไป
ครับผมใช่
นะครับก็ขอให้แค่ทำตามกติกา
ครับ
นะครับเดี๋ยวบอลขอทวนกติกาใหม่สั้นๆอีกทีนึง
อ่า อ่าครับผม
นะครับคือ1มีโรเล็กเป็นของตัวเอง1เรือนหรือว่ายืมใครมาก็ได้แต่ท่านต้องมีพอมีความรู้พื้นฐานมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ครับผม อ่า ครับ โรเล็กโรเล็กแท้นะฮะ
โรเล็กแท้เท่านั้นด้วยใช่ลืมไปเนาะ
<laughs> ครับผม
2เนี่ย
ครับ
ท่านเป็นสมาชิกเรา
อ่าครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าท่านที่ดูอยู่เนี่ยเป็นอยู่แล้ว
ใช่
นะครับแต่เป็นให้ครบหน่อยก็คือ1เนี่ยเป็นสมาชิกแฟนเพจเรานะฮะเพจเราชื่อว่าอีกทีหนึ่งซ้ำ
ครับ อืม อ่าใช่ครับ นาฬิกาหายาก
2ท่านกดติดตามช่อง YouTube ของเราช่อง
ครับช่อง YouTube ครับผม
YouTube ของเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก Channel
2อย่างนี้เท่านั้นท่านก็ capture หลักฐานคือเป็นใบสมัครมา2 capture
ครับ อ่าครับ
ทั้งเพจแชะหนึ่ง YouTube แชะหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ส่งมาทาง Line OA นะครับ Line OA ของเราชื่อว่าอีกทีหนึ่ง
อ่า แอดแลวอต
นะครับแอดและวอตนะครับก็ส่งมาแค่2ภาพที่ capture แล้วก็พิมพ์มาหาผมแจ้งความจำนงว่าอยากจะเข้า
ครับ ครับ
คอร์สเรียนนี้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งคือเป็นรายละเอียดและเวลาแล้วก็ลำดับที่ ที่พี่ได้สิทธิ์ไป
ครับผม
นะครับก็ส่งมาก่อนเราไม่รู้ว่าเสียงตอบรับจะเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าภายใน1ชั่วโมงอาจจะเต็ม5ที่แล้วก็สำรอง3ก็ได้เราไม่รู้แต่ว่าถ้าท่านลองส่งมาก่อน
อาครับ ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะประเมินเสียงตอบรับดูถ้าสมมุติว่าเสียงตอบรับล้นหลาม
ครับ อืม
คอร์สโครงการ3เราก็ค่อยว่ากัน
เราค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราขอให้มันจบแบบสมบูรณ์
ครับ
ในส่วนของโครงการ2ก่อน
ครับ
นะครับเมื่อมาถึงแล้วเราสอนแบบเต็มที่เราคุยถามก็แบบเปิดอกนะฮะมานั่งทานน้ำกันถ่ายรูปร่วมกันทุกอย่างทำ
อืม ครับ ครับ ครับ
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกันนะฮะก็เราก็จะสร้างความสุขร่วมกัน
อา ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมกับพี่เอเนี่ยคือเต็มใจอย่างยิ่งเลยที่จะ
ครับผม
มอบ ความรู้ที่สะสมมา
ครับ
โดยการย่อทุกอย่างให้มันจบคอร์สนะ
อืม อา
ภายในไม่เกิน4ชั่วโมงแต่บอลคิดว่า
อาแบบเป็นหลักสูตรแบบเร่งรัดเลยอะ
น่าจะช่วง6โมงถึง4ทุ่มผมจะเอาให้จบเลย
ครับ ครับ อาครับ
ผมจะเอาให้จบแล้วก็ต้องให้ท่านที่อยู่ในกลุ่ม5คนเนี่ย
อา ครับ
เข้าใจไปพอๆกัน
ครับผม
ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็
ครับ
รอท่านที่ยังไม่เข้าใจด้วย
อา
แล้วก็ท่านที่เข้าใจแล้วอาจจะช่วยเสริมท่านที่ไม่เข้าใจ
ใช่
ในจุดเดียวกันเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันจนถึงจุดสูงสุดคือท่านได้ความรู้ไม่มากก็น้อยแต่ผมคิดว่าผมจะใส่ให้เต็มที่เลยฮะ
ดีเลย ครับผม อาครับ อืม
นะครับคอร์สนี้พ่อค้าก็เรียนได้
ครับ ได้ครับผม
นะครับพ่อค้าน้องๆเนี่ย
ครับ
ที่เชื่อว่า เราถามกันประจำ
อา
พี่บอลครับอันนี้เป็นยังไงอันนี้ยุคไหนกระจกเลเซอร์เป็นไงใบแท้ใบปลอมถ้าน้องๆพ่อค้าดูอยู่
ครับ อาครับผม ครับครับ
แล้วก็อยากจะแบบว่า มากันแบบเต็มที่เลยแล้วผมตั้งใจสอนเต็มที่
อา ครับ
น้องๆพ่อค้าหรือพี่ๆพ่อค้าเนี่ย
ครับ
เอาให้ทันแล้วกัน
อา
หาคิวให้ทัน ก็คือส่งมาก่อนว่าไม่รู้ว่าเยอะไม่เยอะไงฮะถ้า
<laughs> จัดคิวมา ครับผม
พี่ๆน้องๆพ่อค้าเนี่ยติด1ใน
อืม
5ก็ยังไงได้เจอผมแน่นอน
ใช่
นะฮะแล้วผมจะจี้ให้แบบว่าพิเศษเลย
ยินดีเลย ครับ
นะครับผม วันนี้ก็
ครับผม
มีอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงฮะ
ครับผมวันนี้
ก็คืออยากให้เพื่อนพี่ๆเนี่ย
ครับพี่เอ
ช่วย โพสต์ คอมเมนต์มาหน่อย
ใช่อีกอย่างหนึ่งคือเริ่มตั้งแต่
นะ
EP นี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราอยากให้โพสต์วิดีโอของเราเนี่ยเป็นโพสต์ที่มันมีคุณภาพที่
ครับ ครับ
Facebook ไม่ปิดกั้นเนี่ย
ครับ
ต้อง ยกมือไหว้ทีนึง
อา
ช่วยกดไลค์ให้บอลสักทีนึง
ครับ
นะฮะดูแล้วกดไลค์ให้บอลสักหนึ่งที
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นพระคุณอย่างมาก
อา
ก็กดแชร์ให้บอลหนึ่งทีคอมเมนต์
คอมเมนต์ถามอะไรมาเลยก็ได้ฮะ
อะไรก็ได้ ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำคลิปออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยอดไลค์น้อยยอดแชร์น้อยเนี่ย
ครับ
โพสต์ของเราจะเป็นโพสต์ที่ไม่มีคุณภาพแล้วก็ทาง
ครับ
Facebook เนี่ยเขาจะปิดกั้น
จะปิดกั้นเราฮะใช่
เราก็ต้องการกำลังใจว่าเอ้ยมันมีคนดูนะก็
ใช่ฮะ ครับ
เราเริ่มกันเลยก็ตกลงพี่เอว่าเราเริ่มตั้งแต่
ครับ
EP ที่31เนี้ย
ครับ
นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหรือว่าพี่ๆน้องๆพ่อค้าที่ดูผมก็ดูพี่เอแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กดไลค์ให้ผมสักทีนึง
ครับขอเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยให้แบบเพจของเราเนี่ยมีพลังในการที่จะ
ร่วมมือผมหน่อย ร่วมมือหน่อย
ก้าวต่อไป
ครับก็คือบอลก็จะหาสิ่งดีๆสิ่งที่มันมีประโยชน์สิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญ
ครับ ครับ
ในวงการนาฬิกาเนี่ยฮะเอามาถ่ายทอดให้คลิปตั้งแต่
ครับ
EP 1 ถึง EP 30 เนี่ย
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่า Facebook ยังปิดกั้นอยู่เพราะว่ายอดไลค์ต่อ1คลิปเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่เกิน 30 ไม่เกิน30ไลค์ฮะไม่เกิน30ไลค์มี25ไลค์10กว่าไลค์บ้างอะไรเงี้ยก็เลยเราตอนแรกเราก็ไม่อยากจะขอเรื่องพวกนี้ฮะแต่ตกลงกับพี่เอแล้วใช่ไหมว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองขอ
ใช่ ครับ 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 <laughs> ครับ ครับ
เพื่อนเพื่อนสมาชิกดูว่าถ้าดูเราจบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับพี่
กดไลค์ให้เราสักหนึ่งที
ขอคนละไม้คนละมือ
ช่วยกันเนอะถือว่าช่วยกัน
<laughs> ครับ
กดไลค์ให้เราสักหนึ่งทีนะครับพี่เอหรือว่า
ครับ
ถ้า ช่วยที่สุดในโลกเลยเป็นบุญคุณต่อเรามากๆก็แชร์ให้เรานะครับแชร์ให้เราสักหนึ่งแชร์หรือว่า
อ่า ครับ ครับ ครับผม ครับ
คอมเมนต์ให้เราเพื่อให้โพสต์
อ่าคอมเมนต์ถามมาอะไรเงี้ยฮะ
อะไรก็ได้ชื่นชมขอบคุณอะไรก็ได้เพื่อให้โพสต์ของเรานี้เป็นโพสต์ที่มีคุณภาพ
มาอะไรมาก็ได้ครับ ครับ อ่า ที่ Facebook แบบว่าจะมองเราเป็นว่าเราเป็นโพสต์ที่มีประโยชน์อ่ะ
ใช่เขาก็จะฟีดให้เราเพื่อให้พี่ๆน้องๆในวงการเนี่ยเห็นโพสต์ของเรา
ครับ ครับ ใช่
โดยที่ไม่ถูกปิดกั้นใด
อย่างเต็มที่อ่ะให้เห็นกันอย่างเต็มที่เลย
ๆนะครับเรามาเริ่มกันอันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ขอความร่วมมือหน่อย
ครับผม
นะครับ หวังว่า EP 31 นี้
ครับ
จะมีไลค์เยอะที่สุด ผมตั้งเป้าไว้50ไลค์แล้วกัน
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับขอสักให้มันเกินผมก็จะแบบ
ครับ โอ้โหครับ
นะฮะก็เราก็จะแบบว่ามีแรงใจอ่ะมีแรงใจในการทำ
ปลื้มเลยฮะเราจะปลื้มมาก ครับ
นะครับมีอะไร พร้อมที่จะบริการทุกอย่างซึ่งตอนนี้ในการบริการเนี่ย
ครับ
มีพี่ๆเพื่อนๆมาเยอะมาก
ครับใช่
นะครับไม่ว่าจะมาที่ร้านมาเจอกันถามเกี่ยวกับนาฬิกา
อ่า ครับ อืม
เอานาฬิกามาวัดกำลังเครื่องมาแปะสติกเกอร์ฝาหลังนะฮะโอ้โหแบบว่าเสียงตอบรับหรือว่ามีคำถามใดๆทางไลน์ที่มาถามเกี่ยวกับสเปคนาฬิกาเกี่ยวกับใบประกันเกี่ยวกับเทคนิควิธีในการซื้อ
ครับ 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 อืม ครับ
เราก็ตอบไปให้หมดแล้ว
อืม
นะครับคืนละมานิดนึง
ใช่ อ่า
นะฮะเพียงปลายนิ้วสัมผัส
อืมครับผม
กดให้พี่เอหน่อยกดให้บอลหน่อย
<laughs> ครับ
นะฮะโอเคพี่เอ
ครับ
วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วน่าจะไม่ต้องฝากอะไรแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
เราฝากเพจฝากช่องอะไรไปในเนื้อหาของ
ครับ
คลิปนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคไหมครับพี่เอคลิปนี้โอเคครับผมบอลนาฬิกาหายากครับ
โอเคแล้วครับครับผม ครับผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันนะฮะเดี๋ยวจะสอนให้เต็มที่เลยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ